วันนี้อากาศสวยงามมากก็เลยอยากให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูด้วยกัน ว่าอากาศมันสวยงามขนาดไหน อยู่ที่ ฮอลแลนด์มิชิแกนเลยจ้า ยู เอส เอ จ้า ช่องแม่ Phoutvanhsay Vongphachanh หรือในนามชื่อเล่นว่าแฝดน้อยอลเวงเด้อจ้า แฝดน้อยอลเวง ยู เอส เอ เด้อจ้า บรรยากาศดี อากาศสดชื่น สโนว์ตกเมื่อวาน แต่สโนว์หยุดแล้ว แต่วันนี้แดดออกแต่ มันจะสวยงามที่สุดอยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าอยู่ที่เมืองนอกมันสวยงามขนาดไหนท้องฟ้าแจ่มใส ดูท้องฟ้าสิจ้าเพื่อนๆ สวยงามมาก อันนี้เป็นโบสถ์เป็นเชิดเด้อจ้า อยู่ที่บ้านแม่พุทธเด้อจ้า มาอยู่ต่างประเทศก็เหงา คิดถึงเพื่อนๆที่ลาวที่ไทย มาอยู่ที่นี่ก็ทำงานจ้า มีเวลาวันเสาร์วันนี้ก็มีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูธรรมชาติอากาศ กลับบ้านก็เลี้ยงหลานตอนนี้หลานนอนก็เลยมาเอาบรรยากาศดีๆ เพื่อนๆ นี่สโนว์มากมายอยู่ที่เนี่ย ว้าว มันสวยจริงๆจ้าทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสจ้า ว้าว รถนี้เขาตั้งขากล้องไว้นี่เลย นี่นี่นี่ปิ้นมาเนี่ยได้สามมุมสี่มุมโอ้ยได้ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นมันง่ายๆพุ่น ไม่ยังเขา ดูต้นไม้เดี๋ยวจะลงพาไปดูต้นไม้แล้วจ้าทุกคน พามาที่สวนสาธารณะ แต่อยู่อเมริกาเขาเรียกว่า park ด้วยจ้า park ไปสามีก็จามจ้าขอโทษขออภัยด้วยนะ สงสัยจะเป็นหวัดอากาศมันหนาว เปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube คิดถึงเด้อจ้า อยู่ลาวอยู่ไทยบ้านข่อยก็ได้ มามา มาชมบรรยากาศดีๆไปด้วยกันจ้า กำลังจะออกไปข้างนอกออกจากรถ ให้ทุกคนได้รู้ว่ามันสวยงามมากเลยจ้า บรรยากาศดีๆ หาซื้อไม่ได้เลยจ้าทุกคน แต่สุขภาพดีเหมือนกัน หาซื้อไม่ได้ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ว้าว หนาว มาก ใส่เสื้อผ้าก่อนนะทุกคน อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าต้นไม้ใบหญ้ามันเป็นสโนว์หมดเลยจ้ะมันสวยจริงๆจ้ะ ต้นไม้ใบหญ้ามันเป็นสโนว์จ้ามันสวยจริงๆเลยจ้า สวยไหมจ้าทุกคนเดี๋ยวจะพา กับสามีไปเดินออกกำลังกาย นิดนึง ดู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 มาดูต้นไม้ดอกมันสวยงามขนาดไหน ดูสิจ้า ว้าว งามไหมจ้าเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาว ยูทูบ ที่นี่เขาให้คนมาออกกำลังกายด้วยจ้ะ ออกกำลังกาย